ตั้งแต่โบราณกาลมนุษย์กับความเชื่อดูเหมือนจะแยกออกจากกันไม่ได้ศรัทธาเปรียบเสมือนเส้นด้ายที่ถักทออยู่ในทุกสังคม ทุกยุคสมัย เราเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพร เราเชื่อในพิธีกรรมเพื่อความสบายใจ และเราสร้างความหมายบางอย่างขึ้นมา เพื่อเติมเต็มความไม่แน่นอนของชีวิต ความเชื่อเหล่านี้บางครั้งนำมาซึ่งความสงบ ความเข้มแข็งทางจิตใจ และเป็นแรงผลักดันให้ผู้คนมีพลังใจที่จะก้าวต่อไป แต่ในอีกด้านหนึ่ง ความเชื่อที่ถูกตีความผิดเพี้ยน หรือถูกขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์สุดโต่งก็อาจกลายเป็นประกายไฟที่ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมได้เช่นกัน ประวัติศาสตร์ทั่วโลกเต็มไปด้วยเรื่องเล่าของลัทธิและกลุ่มความเชื่อ ที่เริ่มต้นด้วยคำสัญญาแห่งความรอด แต่จบลงด้วยความสูญเสียที่ไม่มีใครคาดคิด วันนี้เปิดแฟ้มหลอนจะพาคุณไปสำรวจหนึ่งในคดี ที่สะท้อนให้เห็นว่า ความศรัทธาที่ไร้การยั้งคิด อาจนำพาไปสู่โศกนาฏกรรมสะเทือนขวัญ เมืองเจาย่นในมณฑลชานตงของประเทศจีน เป็นเมืองขนาดกลางที่มีชีวิตชีวา ผู้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ขยันขันแข็ง ถนนสายหลักเต็มไปด้วยร้านค้า ตลาดสด และโรงงานที่สร้างงานให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นมหานครใหญ่ แต่เมืองนี้ก็มีความสมดุลระหว่างความทันสมัย กับวิถีชีวิตดั้งเดิม ที่นี่ผู้คนยังรู้จักกันตามชื่อ ครอบครัวยังรวมตัวกันในเทศกาลสำคัญ และข่าวสารต่างๆ ก็แพร่ไปอย่างรวดเร็ว ผ่านการบอกเล่าปากต่อปาก เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เมืองก็ยังคงมีชีวิตชีวา เด็กๆวิ่งเล่นตามลานกว้าง ร้านค้าเล็กๆ เปิดไฟส่องสว่างรอต้อนรับลูกค้า ก่อนจะปิดในช่วงดึก และในย่านชุมชนหนึ่ง ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดชื่อดังที่หลายคนคุ้นเคย ก็กลายเป็นศูนย์กลางยามค่ำคืนของผู้คน แสงไฟสีเหลืองอบอุ่นลอดผ่านกระจกใสออกมาสู่ถนนด้านนอก เสียงหัวเราะของเด็กเล็ก เสียงพูดคุยของวัยรุ่น และกลิ่นอาหารทอดที่ฟุ้งออกมาทำให้บรรยากาศดูผ่อนคลายและเป็นกันเองสำหรับครอบครัวที่อยากพาลูกหลานมานั่งเล่นสำหรับคู่รักที่อยากหาที่นั่งคุยกันอย่างสบายใจ หรือแม้แต่สำหรับคนทำงานที่เหนื่อยล้าจากวันทั้งวัน ร้านแห่งนี้คือจุดหมายปลายทางที่เหมาะสมที่สุด ทุกคนที่ก้าวเข้ามาในร้านต่างมีเป้าหมายเดียวกัน คือการใช้เวลาพักผ่อนเล็กๆ ท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตประจำวัน ไม่มีใครคาดคิดเลยว่า ที่แห่งนี้จะกลายเป็นเวทีของเหตุการณ์ ที่ทั้งเมืองและทั้งประเทศไม่มีวันลืม ค่ำคืนในเดือนพฤษภาคมปี 2014 เริ่มต้นเหมือนกับทุกคืน โต๊ะส่วนใหญ่ถูกจับจองด้วยครอบครัวและวัยรุ่น ทุกคนพูดคุย หัวเราะ เสียงดนตรีเบาๆ จากลำโพงภายในร้านกลบความเงียบจากภายนอก ทุกอย่างเป็นปกติ จนกระทั่งประตูร้านถูกผลักเปิดออก กลุ่มคน6คนก้าวเข้ามาในร้าน พวกเขาเดินตรงเข้ามาด้วยท่าทีที่ไม่ต่างอะไรจากครอบครัวทั่วไป ลูกค้าหลายคนหันไปมองเพียงเสี้ยววินาที แล้วก็หันกลับมากินอาหารต่อ ไม่มีใครคิดว่ากลุ่มคนนี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลง แต่ไม่นานหลังจากนั้น ความเงียบงันที่แปลกประหลาดก็ค่อยๆ แผ่ปกคลุม หนึ่งในกลุ่มเริ่มเดินไปตามโต๊ะทีละโต๊ะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ขอหมายเลขโทรศัพท์จากลูกค้าที่นั่งอยู่ หลายคนทำหน้างุนงง ไม่เข้าใจว่าคนแปลกหน้าคนนี้ต้องการอะไร บางคนพยายามปฏิเสธอย่างสุภาพ แต่ก็ถูกจ้องกลับมาด้วยสายตาที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ ลูกค้าหลายโต๊ะเลือกที่จะก้มหน้าก้มตากับอาหาร ไม่อยากมีปัญหา แต่บรรยากาศในร้านกลับเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อกลุ่มนี้เดินไปถึงโต๊ะหนึ่ง เหตุการณ์กลับพลิกผันในทันที ผู้หญิงคนหนึ่งเพียงแค่ส่ายหน้าเพื่อปฏิเสธคำขอ แต่สิ่งที่ตามมาคือเสียงตะโกนลั่นว่า เธอคือวิญญาณชั่วร้าย เสียงนั้นทำให้ทั้งร้านเงียบกริบในพริบตาเดียว ทุกสายตาหันมาจับจ้องไปที่โต๊ะนั้น ความสงสัยและความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นพร้อมกัน บรรยากาศในร้านที่เมื่อครู่ยังเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ บัดนี้กลับถูกแทนที่ด้วยความตึงเครียดที่หนักอึ้ง เสียงเก้าอี้ถูกลากออกจากพื้น เสียงกระซิบกระซายของผู้คนที่ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกสิ่งกำลังเคลื่อนไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน หญิงสาวพยายามลุกขึ้น แต่ถูกขวางไว้ เธอเริ่มร้องขอความช่วยเหลือ น้ำเสียงของเธอสั่นสะท้านก้องไปทั่วร้าน หลายคนในร้านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโอ บางคนรีบโทรหาตำรวจ แต่ก็ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปห้าม เพราะคำขู่จากกลุ่มคนแปลกหน้าเหล่านั้นชัดเจน ใครที่เข้ามาขวางก็จะถูกมองว่าเป็นวิญญาณชั่วร้ายเช่นกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเกินกว่าที่ใครจะตั้งตัวทัน และในขณะเดียวกันก็ช้าเกินไปสำหรับผู้หญิงคนนั้น ความโกลาหลกำลังขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ และไม่มีใครในร้านรู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร
เสียงในร้านที่เคยเต็มไปด้วยความคึกคัก กลับแปรเปลี่ยนเป็นความเงียบงันที่อึดอัด ทุกสายตาจับจ้องไปยังโต๊ะที่หญิงสาวนั่งอยู่ เธอพยายามขยับถอยหลังด้วยความตื่นตระหนก แต่ไม่ทันได้ลุกขึ้น กลุ่มคนแปลกหน้าเหล่านั้นก็ขยับเข้ามาใกล้อย่างคุกคาม บรรยากาศรอบข้างเริ่มเต็มไปด้วยแรงกดดัน ความรู้สึกไม่ปลอดภัยคืบคลานเข้ามาในใจของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ หญิงสาวเปล่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ น้ำเสียงนั้นสะท้อนความหวาดกลัวจนผู้คนรอบข้างสะดุ้ง หลายคนอยากจะลุกขึ้นเข้าไปขวาง แต่คำขู่ที่ว่าใครก็ตามที่ยื่นมือเข้ามาจะถูกจัดว่าเป็นวิญญาณชั่วร้ายเช่นกัน ทำให้หลายคนลังเล ความเงียบจึงกลายเป็นกำแพงที่ขังหญิงสาวไว้เพียงลำพัง บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดถ่ายวิดีโอโดยอัตโนมัติ ภาพที่บันทึกเอาไว้ไม่ใช่เพียงบันทึกเหตุการณ์ แต่สะท้อนความจริงที่ว่า ความกลัวได้ทำให้ผู้คนเลือกถือกล้องมากกว่าที่จะก้าวเข้าไปช่วย บางคนสั่นจนถือโทรศัพท์ไม่มั่น บางคนรีบโทรแจ้งตำรวจด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก เสียงพูดคุยสับสนดังระงมในมุมร้าน แต่ตรงกลางที่หญิงสาวถูกล้อมรอบ ทุกอย่างกลับหนักหน่วง ราวกับเวลาหยุดนิ่ง เธอถูกผลักไปยังมุมหนึ่งของร้าน เก้าอี้กระเด็นล้ม เสียงกระแทกดังขึ้นทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม เสียงเด็กเล็กที่ร้องไห้เพราะตกใจ ดังแข่งกับเสียงผู้ปกครองที่รีบพยายามพาออกไปจากร้าน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าลุกขึ้น เพราะการเคลื่อนไหวใด ๆ อาจทำให้กลุ่มคนแปลกหน้าเหล่านั้นหันมามองด้วยสายตาแข็งกร้าว เวลาผ่านไปเพียงแค่ไม่กี่นาที แต่สำหรับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ มันยาวนานราวกับชั่วโมง เสียงไม้กระแทกกับพื้นดังสม่ำเสมอราวกับเป็นการข่มขู่ เสียงตะโกนคำซ้ำๆเกี่ยวกับวิญญาณชั่วร้ายทำให้ผู้คนในร้านแทบไม่กล้าหายใจ ทุกการเคลื่อนไหวชวนให้รู้สึกเหมือนกำลังอยู่ท่ามกลางพิธีกรรมที่ไม่เข้าใจ หญิงสาวพยายามดิ้นรนร้องเสียงหลง แต่เสียงนั้นกลับยิ่งกระตุ้นให้กลุ่มคนเหล่านั้นยิ่งฮึกเหิมขึ้น ราวกับว่าการได้เห็นความหวาดกลัวคือหลักฐานยืนยันความเชื่อของพวกเขาเอง ไม่มีเหตุผล ไม่มีคำอธิบายทางตรรกะ มีเพียงความศรัทธาที่สุดโต่งซึ่งผลักดันให้พวกเขาทำในสิ่งที่คนทั่วไปไม่อาจเข้าใจได้ ลูกค้าหลายคนเริ่มทนไม่ไหว แต่เมื่อมองไปยังกลุ่มคนแปลกหน้า เห็นสายตาที่แข็งกร้าวและความมุ่งมั่นที่ผิดปกติ ก็ต้องก้าวถอยหลัง ความหวังเดียวคือเสียงโทรศัพท์ที่ส่งต่อไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าจะมาถึงทันเวลาเพื่อหยุดยั้งเหตุการณ์นี้ ในมุมหนึ่งของร้าน ชายวัยกลางคนคนหนึ่งพยายามจะเข้ามาแทรก แต่ภรรยาของเขาดึงแขนไว้ด้วยความหวาดกลัว ดวงตาของเธอสั่นไหวและเปี่ยมไปด้วยน้ำตา เสียงกระซิบเบาๆว่า อย่าเข้าไปเลย พวกเขาอาจทำอะไรที่เราไม่คาดคิด ทำให้เขายืนนิ่งด้วยความเจ็บปวดใจที่จะเห็นทุกอย่างเกิดขึ้นต่อหน้า โดยไม่สามารถช่วยอะไรได้ ความรู้สึกผิด ความหวาดกลัว และความสับสนปะปนกันอยู่ในบรรยากาศ ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆ แล้วกลุ่มคนเหล่านี้เป็นใคร มาจากไหน และทำไมจึงมั่นใจนักว่าหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งคือปีศาจ และพลังใดที่ทำให้พวกเขากล้าที่จะทำสิ่งนี้ต่อหน้าสายตาของผู้คนจำนวนมากโดยไม่เกรงกลัวผลลัพธ์ที่จะตามมา ภาพของความโกลาหลในร้านที่ควรจะเป็นสถานที่พักผ่อน กลายเป็นฉากที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด เหมือนโลกสองใบซ้อนทับกันอยู่ โลกแห่งความปกติของผู้คนที่เพียงแค่อยากกินอาหารเย็น และโลกแห่งความเชื่อที่ผิดเพี้ยน ซึ่งถูกผลักดันโดยกลุ่มเล็กๆ ที่เชื่อว่าตนกำลังต่อสู้กับสิ่งชั่วร้าย เสียงไซเรนของตำรวจที่ค่อยๆ ดังใกล้เข้ามาเป็นสัญญาณว่า ความช่วยเหลือกำลังจะมาถึง แต่สำหรับหญิงสาวที่ถูกล้อมอยู่กลางร้าน เวลาที่เหลืออาจไม่เพียงพอ ทุกอย่างกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย และไม่มีใครรู้ว่าตำรวจจะเข้ามาทันหรือไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ความรุนแรงธรรมดา แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงพลังของความศรัทธาที่สุดโต่งซึ่งสามารถเปลี่ยนร้านอาหารที่อบอุ่นให้กลายเป็นสนามพิพากษาในชั่วพริบตาเดียว คำถามที่ยังค้างคาในใจของผู้คนคือ เหตุใดกลุ่มคนหนึ่งจึงเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งคือปีศาจ และพลังใดที่ทำให้พวกเขากล้าที่จะทำสิ่งนี้ต่อหน้าสายตาของผู้คนจำนวนมากโดยไม่เกรงกลัวผลลัพธ์ที่จะตามมา
เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามาทุกที ไฟสีน้ำเงินแดง กระพริบสลับกันสะท้อนกับกระจกหน้าร้าน ผู้คนที่อยู่นอกร้านเริ่มมามุงดูมากขึ้น เสียงแตกตื่นดังระงมไปทั่วบริเวณเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจรีบพุ่งเข้ามาภายในร้าน ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้พวกเขาต้องตะลึง ร้านอาหารที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลับกลายเป็นฉากแห่งความโกลาหล โต๊ะเก้าอี้กระจัดกระจาย ผู้คนวิ่งหลบไปอยู่ตามมุม และตรงกลางคือกลุ่มคนแปลกหน้าที่กำลังถูกจับตามองด้วยความหวาดกลัว เจ้าหน้าที่รีบเข้าควบคุมสถานการณ์ เสียงตะโกนให้ทุกคนถอยห่างดังขึ้น สายตาของตำรวจจ้องไปยังกลุ่ม6คนที่ยังคงยืนอยู่ด้วยท่าทางแข็งกร้าว ไม่มีวี่แววสำนึกผิดแม้แต่น้อย พวกเขาพูดคำซ้ำๆเรื่องวิญญาณชั่วร้าย อย่างไม่หยุดราวกับอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง ตำรวจต้องใช้กำลังเข้าควบคุมทีละคน เสียงโวยวายยังดังต่อเนื่อง แต่ในที่สุดทุกคนก็ถูกจับกุมออกจากร้านภายใต้การคุ้มกันแน่นหนา ภาพเหตุการณ์ถูกบันทึกไว้ทั้งจากกล้องวงจรปิด และจากโทรศัพท์มือถือของผู้คนในร้าน คลิปเหล่านี้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วภายในไม่กี่ชั่วโมง ทำให้ทั้งประเทศจีนสั่นสะเทือน ผู้คนไม่อาจเชื่อได้ว่า กลางร้านอาหารที่ผู้คนพลุกพล่านจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นได้ หญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายไม่สามารถรอดพ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ ความเงียบปกคลุมทั้งเมืองเมื่อข่าวถูกเผยแพร่ในวันถัดมา ผู้คนออกมาแสดงความอาลัย และสังคมเริ่มตั้งคำถามอย่างหนัก ว่ากลุ่มคน6คนนั้นคือใคร พวกเขามาจากไหน และเหตุใดจึงลงมือทำเรื่องน่าพระพรึงกลัวเช่นนี้ การสืบสวนเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง ตำรวจสอบปากคำกลุ่มผู้ก่อเหตุทีละคน ในคำให้การ พวกเขาพูดตรงกันว่า หญิงสาวคือวิญญาณชั่วร้ายที่ต้องถูกกำจัด การพูดซ้ำประโยคเดิมอย่างมั่นใจทำให้เจ้าหน้าที่รู้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับกลุ่มที่มีความเชื่อรุนแรง ไม่ใช่เพียงการก่อเหตุธรรมดา แต่มีรากเหง้ามาจากแนวคิดที่ลึกซึ้งกว่านั้น การสืบค้นพบว่า กลุ่มนี้มีความเกี่ยวข้องกับลัทธิหนึ่งที่ถูกเรียกขานกันว่า พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่า Eastern Lightning ลัทธิที่มีประวัติยาวนานในจีนตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1990 และถูกทางการประกาศว่าเฉียเจี้ยว หรือลัทธิชั่วร้าย ลัทธินี้มีความเชื่อว่าพระคริสต์ได้กลับมาเกิดใหม่ในร่างของผู้หญิงชาวจีน และศรัทธาที่มากเกินไปทำให้ผู้ติดตามจำนวนหนึ่ง เริ่มมองโลกด้วยสายตาที่ผิดแปลกไปจากคนทั่วไป หัวหน้ากลุ่มที่ก่อเหตุครั้งนี้คือซางลี่ดง ชายวัยกลางคนที่มีลูกๆและผู้ติดตามอยู่ด้วยกัน พวกเขามีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่า โลกภายนอกเต็มไปด้วยสิ่งชั่วร้าย และมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่เป็นผู้ถูกเลือก ซางให้การอย่างไม่ลังเล ว่าเขามองหญิงสาวในร้านเป็นวิญญาณที่ต้องถูกกำจัด และการกระทำของเขาคือการปฏิบัติตามความศรัทธาที่เชื่อมั่น สื่อจีนรายงานเหตุการณ์อย่างต่อเนื่อง ภาพและคลิปที่เผยแพร่ทำให้ประชาชนทั้งประเทศสั่นสะเทือน หลายคนโกรธเกรี้ยว หลายคนหวาดกลัว และอีกไม่น้อยตั้งคำถามว่า ลัทธิแบบนี้ยังคงมีอยู่ในสังคมจีนได้อย่างไร การถกเถียงในสื่อสังคมออนไลน์ร้อนแรง บางคนตำหนิว่าการควบคุมลัทธิยังหละหลวมเกินไป ขณะที่บางคนสะท้อนถึงอันตรายของการเชื่อโดยไม่ใช้เหตุผล การพิจารณาคดีถูกจัดขึ้นภายใต้ความสนใจของประชาชน ซางลี่ดงและพวกพ้องถูกตั้งข้อหาหนักที่สุดที่กฎหมายกำหนด และเมื่อถึงวันตัดสิน ศาลตัดสินประหารชีวิต2คน ส่วนอีก4คนถูกตัดสินจำคุกตามระดับการมีส่วนร่วม คำตัดสินครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการลงโทษที่เด็ดขาด และเป็นสัญลักษณ์ว่ารัฐบาลจะไม่ยอมให้ลัทธิสุดโต่งสร้างความหวาดกลัวให้สังคมอีกต่อไป แต่แม้การพิจารณาคดีจะสิ้นสุดลง คำถามก็ยังไม่หายไปจากใจผู้คนว่า อะไรทำให้คนกลุ่มหนึ่งเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งคือปีศาจ อะไรที่ผลักดันให้พวกเขาทำสิ่งที่คนทั่วไปมองว่าไร้มนุษยธรรม และเหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความเปราะบางของมนุษย์ต่ออิทธิพลของศรัทธาได้อย่างไร
หลังจากเสียงเคาะค้อนพิพากษาดังขึ้นในห้องพิจารณาคดี ข่าวการตัดสินถูกแพร่ไปทั่วประเทศ จีนทั้งประเทศเหมือนหยุดหายใจชั่วขณะ หลายคนรู้สึกว่าความยุติธรรมได้รับการฟื้นฟู ผู้ที่ก่อเหตุสุดโต่งถูกลงโทษตามกฎหมาย แต่ในอีกมุมหนึ่ง เหตุการณ์นี้ยังคงสร้างร่องรอยที่ลบไม่ออกในจิตใจของผู้คนจำนวนมาก ภาพเหตุการณ์ในร้านอาหารยังคงถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ วิดีโอที่ถ่ายไว้กลายเป็นหลักฐานสะเทือนใจว่า ความศรัทธาที่ไร้การควบคุม สามารถทำลายชีวิตคนได้ง่ายดายเพียงใด รัฐบาลจีนใช้เหตุการณ์นี้เป็นจุดเปลี่ยนในการเข้มงวดกับการควบคุมลัทธิและกลุ่มศรัทธาที่ถูกมองว่าเป็นอันตราย มีการปราบปราม การติดตาม และการปิดกั้นกลุ่มที่เผยแพร่แนวคิดสุดโต่งมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับประชาชนทั่วไป เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความรู้สึกไม่มั่นคง แม้สถานที่ที่ควรปลอดภัยที่สุดอย่างร้านอาหารที่เต็มไปด้วยครอบครัวและเด็กๆ ก็อาจกลายเป็นเวทีแห่งความหวาดกลัวได้ เสียงสะท้อนจากสังคมมีทั้งความโกรธ ความกลัว และความสับสน ผู้คนตั้งคำถามกับธรรมชาติของความเชื่อ มนุษย์เราพึ่งพาศรัทธาเพื่อให้มีที่พึ่งทางใจ แต่เส้นแบ่งระหว่างความเชื่อที่งดงามกับความหลงผิดที่อันตรายบางครั้ง ก็บางเฉียบจนแทบมองไม่เห็น นักวิชาการและนักสังคมวิทยาออกมาเตือนว่า การศึกษาความเชื่อและการสร้างภูมิคุ้มกันทางคิดเป็นสิ่งสำคัญ เพราะหากปล่อยให้ความเชื่อสุดโต่งเติบโตโดยไร้การตรวจสอบ มันอาจกลายเป็นเชื้อเพลิงที่พร้อมเผาผลาญชีวิตผู้คนโดยไม่เลือกหน้า ภาพเหตุการณ์หญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายในคืนนั้น ยังคงตามหลอกหลอนใจผู้คน เธอไม่เคยมีโอกาสได้รู้เลยว่า เพียงแต่การปฏิเสธธรรมดาจะกลายเป็นชนวนเหตุแห่งโศกนาฏกรรม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นได้กลายเป็นเครื่องเตือนใจให้สังคมตระหนักว่า ทุกชีวิตมีคุณค่า และไม่มีความเชื่อใดควรถูกใช้เป็นข้ออ้างในการพรากชีวิตผู้อื่น เมื่อมองย้อนกลับไป เหตุการณ์ที่ร้านอาหารในเมืองเส้าหยวน ไม่ได้เป็นเพียงอาชญากรรมธรรมดา แต่มันคือกระจกสะท้อนด้านมืดของความศรัทธา ความจริงที่ว่า ความเชื่ออาจเป็นทั้งแสงสว่างและเงามืดได้ในเวลาเดียวกัน ศรัทธาสามารถสร้างพลังใจ สร้างชุมชนและสร้างความหวัง แต่ในอีกด้านหนึ่งศรัทธาที่บิดเบือนกลับสามารถผลักดันให้คนธรรมดากลายเป็นผู้กระทำสิ่งที่โหดร้ายได้เช่นกัน คำถามที่ยังคงอยู่ในใจของผู้คนคือ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า เส้นแบ่งระหว่างความศรัทธาและความงมงายอยู่ตรงไหน และในวันที่เรายึดถือความเชื่อใด ๆ แล้ว เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าศรัทธานั้นจะนำพาเราไปสู่แสงสว่าง ไม่ใช่ความมืดมิด บางที สิ่งที่โลกต้องการอาจมิใช่เพียงความเชื่อ แต่คือเหตุผล ความกรุณา และการยับยั้งชั่งใจ ที่จะไม่ปล่อยให้ความศรัทธากลายเป็นอาวุธทำร้ายใครอีกเลย นี่คือบทเรียนที่ถูกฝากไว้จากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในเมืองเล็กๆของจีน บทเรียนที่ยังคงดังก้องอยู่ในความทรงจำของผู้คนทั่วโลก และเป็นเครื่องเตือนใจเราว่าศรัทธาที่ไร้การยั้งคิด อาจพาไปสู่หายนะที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีกเลย